ค่ะ
น้ำ
เทียบไปแล้วแหละเทียบแหละ อ๋อ
ครับ ถ้าแบบปั่นก็ราคาเท่ากันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเท่ากันค่ะ20
นี่นะแบบปั่นนะครับ โอ้ยชื่นใจครับ นี่เลยนะครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่ตลาดOne market จังหวัดพะเยานะครับหรืออีกตลาดหนึ่งที่ วัยรุ่นเขาเรียกกันที่นี่ก็จะเป็นตลาดหน้ามอนะครับก็เป็นตลาด ที่มีนักศึกษาเยอะมากๆนะครับก็
ว่าแม่
อยู่ตรงข้ามกับ มอพะเยานะครับก็มาเจอร้าน น้ำส้มคั้นสดนะครับก็เป็นขายน้ำส้มอย่างเดียวเลยนะครับร้านนี้ขายดีมากนะครับ นี่นะฮะ
ค่ะ มัน10 บาทโอ้โหสุดหล่อมาอีกแล้วนะครับ
ครับเขาก็จะขาย
ใช่ไหม
แก้วละ25บาทนะฮะแก้วเล็กแก้วใหญ่40บาทนะครับคั้นกันสดๆเลยนะครับ นี่นะร้านใหญ่เลยนะครับร้านนี้ ลูกค้าเยอะมากนะครับ นี่นะฮะ คั้นกันสดๆเลยนะครับ ใช้คนขายถึง4คนเลยนะฮะ
มีน้อยอยู่ค่ะ4 คน
ครับ
ปกติ
ปกตินี่คือ6คนเลยใช่ไหมครับขายน้ำส้มอย่างเดียวเลยใช่ไหม
ค่ะ
โอ้โห ขายดีมากนะครับร้านนี้ ก็ชื่อร้าน น้ำส้มคั้นสดนะฮะ One market นะครับ
หนูเอาอย่างลูก เอาน้ำส้มคั้นสอง จ้าขั้นสองจ้า
นี่ครับ คั้นกันสดๆเลยนะครับ ลูกค้าเยอะมากนะครับ จะไปกัน โอ้นี่คือคั้นไม่หมดแล้วใช่ไหมครับในโหลเนี่ยเป็นน้ำส้ม
ค่ะ ค่ะคั้นสดค่ะตรงนี้ค่ะแล้วก็มาใส่เหยือก
ครับ
ค่ะ
อันนี้แก้วเล็กหรือว่าแก้วใหญ่ครับเนี่ย
อันนี้แก้วเล็กลูก
แก้วเล็กนะฮะ
ครับ
25 บาทเนาะ
ครับ
โอ้โหแบบ
ปกติ20นะลูก เมื่อก่อน 20นะเพิ่งขึ้นตอนเปิดเทอมเนี่ยค่ะ
เอาครับอันนี้คือเพิ่งปรับราคาขึ้นมาใหม่ด้วยเนาะ
เออค่ะแค่ 5 บาทลูกเพิ่มแค่บาท
ครับผม เนี่ยนะฮะ อยากกินน้ำส้มคั้นสดแท้ๆนะฮะต้องร้านนี้เลยนะ
เอาหนูของใครลูกแก้วหนึ่ง
ดูนะครับ
เอาสองนี่ลูกได้แล้วค่ะหิ้วใส่คนเดียวเลยลูกเลย
นี่นะครับ ลูกค้าเยอะมากนะครับก็เป็นนักศึกษานะฮะ
ปีข้างหลังเอาอย่างตังได้เลยลูก
นี่เดี๋ยวเรามาดูวิธีคั้นน้ำส้มกันนะครับโอ้โห สดจริงๆครับ อันนี้คือได้ผสมอะไรไหมครับ แบบ
ค่ะ
น้ำส้มน้ำอย่างเดียวเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ฮะ
สดเลย
อันนี้เป็นส้มอะไรครับเนี่ย
เชียงใหม่มาจากฝาง มาจากเชียงใหม่ค่ะจากฝาง
โอ้มาจากเชียงใหม่เลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ปกตินี่คือใช้คนขายถึง6คนวันนี้ หายไปไหน2ครับ
อ๋อแบ่งไปอีกที่หนึ่งค่ะ
ครับ แต่ว่าคือ
ตลาดหนึ่ง
ถ้าเป็นตัวส้มลูกใหญ่กับลูกเล็กนี่คือจะผสมกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะถ้าส้มลูกใหญ่มันก็จะหวานหน่อย
ครับ
ส้มลูกเล็กมันก็จะเปรี้ยวๆหวาน
นี่นะฮะ ไม่ได้ใช้เครื่องทำเนาะใช้ คนทำ
ๆค่ะ
ล้นแล้ว <laughs> เรายังไม่ล้น
เนื้อมันจะเยอะหน่อย
ครับเนื้อเยอะหน่อยนะครับ นี่นะเขา ใช้ส้มมาจากจังหวัดเชียงใหม่เลยนะครับทุกคนใช้เยอะไหมครับในวันหนึ่ง
วันนี้ก็เยอะอยู่
ครับ
10 ลังค่ะ
10 ลัง
ใช่ค่ะ
เคยนับลูกไหม <laughs> 3-4 พันลูกถึงไหมครับหรือว่าน่าจะเกิน <laughs> นี่นะฮะ
เจ้าแม่ เจ้า <laughs> ลดแล้วลดแล้ว
เดี๋ยวขออ่านดูป้ายเขานะครับว่าเขามีอะไรบ้างนะเขาอ๋อไม่ได้มีแค่น้ำส้มนะครับทุกคน ก็จะมี น้ำส้มมีน้ำมะนาวน้ำสับปะรดน้ำฝรั่งด้วยเนาะ
ค่ะเมื่อก่อนขายแต่นี้ไม่ได้ขายแล้วแต่ส้มกับมะนาวค่ะ
ครับ อ๋อครับ
น้ำส้มขายดีกว่าค่ะไอ้ค่ะ
ก็เลยช่วงนี้ก็ขายแค่น้ำส้มอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับ
น้ำฝรั่งกับ
พี่ชอบ
ครับ ทางร้านเขารับจัด เบรกงานเลี้ยงด้วยนะครับใช่ไหมครับรับไหมเอ่ยตอนนี้
ฮะ
ยังรับไหมครับ รับออกงาน ก็ยังรับอยู่ใช่ไหม
ฮะ เจ้า
ตอนนี้ยังรับออกงานอยู่ใช่ไหมครับ หรือว่าไม่ได้รับแล้ว เห็นป้าย
ค่ะรับอยู่ค่ะ
ยังรับอยู่ในเขตพะเยาใช่ไหมครับ
อ๋อค่ะถ้าใครสนใจก็ได้นะคะ
อ๋อนะครับตามเบอร์นี้เลยเนาะ
ค่ะ
เบอร์ 081 961 4997 นะครับ เรียกได้ว่าใครอยาก จ้างไป คั้นน้ำส้มสดๆนะต้องติดต่อร้านนี้ได้เลยนะครับ วันละเป็น10ลังเลยนะครับ น้ำส้มนะฮะคั้นสดนะครับ อันนี้คือเขาแยกกากแยกอะไรออกเรียบร้อยแล้วนะครับ มีแค่น้ำนะ เดี๋ยวผมรู้สึกว่าพูดนานคอแห้งเอาแก้วหนึ่ง เอาแก้วเล็กเอาแก้วเล็กครับ
ค่ะ
จะมีแบบปั่นด้วยนะครับแล้วก็ เฉพาะใส่น้ำแข็งนะครับ
เอาปั่นเหรอคะ
ไม่ครับเอาแบบ
ไม่ปั่น
ไม่ปั่นครับ
คั้นสดนี่เนาะ
คั้นสดเลยครับ
ครับ
นี่นะเดี๋ยวคุณแม่ชื่ออะไรครับขอถามก่อน
อ๋ออันนี้คุณแม่อ้อยเจ้า
แม่อ้อยนะครับ
เจ้า
ครับผม25 บาทครับ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะอันนี้ให้ไปชิมนะคะให้ไปชิมค่ะไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อให้ แม่อ้อยใจดีมากให้ชิมอีกแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวคนเขาจะว่าผมอีกแล้วนะ
ปั่นนะลูกนะ
เดี๋ยวชิมดูก่อน
ต้นนี้ค่ะ
ครับ นี่นะครับขายเฉพาะน้ำส้มอย่างเดียวขายดีมากนะครับ รู้สึกว่าเราคอแห้งนะ
เหงื่อออก
ต้องจิบ อันนี้คือหลอดเราหยิบเองได้เลยนะ โอ้ยชื่นใจครับ ไม่ได้ผสมอะไร น้ำส้มล้วนๆคั้นสดเลยครับ
คั้นสดๆเลยนะคะ มีทั้งปั่นแล้วก็ไม่ปั่น
เอาไหม
เอาเลยค่ะ สังเกตได้จากอากาศร้อนหรือว่ายังไงคะ
ครับ อากาศร้อนมากครับวันนี้ โอเคเดี๋ยวไปเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆดูต่อครับ ก็ เสียงผมก็อาจจะแหบนิดนึง เพราะเพิ่งหายจากโควิดมาก็ได้มาเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ไป เนี่ยชื่นใจมากครับ อร่อยมาก
ช่วงนี้นี่มันปัจจัยหน้าส้มนะเจ้าบ่ค่อยอร่อยเท่าไหร่แต่ถ้าหน้าส้มนี่คือหน้าหนาวส้มจะอร่อยเหรอนี่เจ้า
อืม ครับ ครับ ครับอ๋อแสดงว่าถ้าเป็นช่วงหน้าหนาว
ค่ะอันนี้รสชาติ จะอร่อยค่ะ
ทางส้มทางภาคเหนือทาง
อ่า
พะเยาหรือว่าเชียงใหม่เชียงรายจะอร่อยกว่านี้
ใช่ใช่ค่ะถ้าเป็นหน้าหนาวนะถ้าเป็นหน้าของส้มนะคะแต่ช่วงนี้คือมันไม่ใช่หน้าส้มเนาะมันเป็นหน้าฝนมันจะออกจืดๆหน่อยค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะมันจะไม่ค่อยอร่อยเท่าหน้าหนาว
แต่ว่าก็ยังได้ feel ของส้มที่ว่า คือเขาคั้นสดนะมันเป็น
คั้นสดใช่ค่ะ
ส้มแท้ๆมันอร่อยยังไงก็อร่อยอยู่ดี
ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม
อันนี้คันแก้วใหญ่
แก้วใหญ่ ขอดูหน่อยครับ
เป็นขวดใช่ไหมคะเป็นขวดกี่ขวดลูกสองขวด
นี่ อันนี้แก้วใหญ่นะ
ค่ะแก้วใหญ่ค่ะ
40 บาทเนาะ
อันนี้เป็นขวดก็มีนะคะ พอดีใส่ไม่ทันค่ะ
ขายแบบเป็นขวดด้วยใช่ไหมครับ
มีค่ะพอดีปกติจะใส่ไว้แต่วันนี้มันคั้นไม่ทันก็เลยสับ
อืมครับครับ
ใส่ขวดไม่ได้แช่เย็นนะคะ
นี่แล้วแก้ว40 บาทนะครับ นะครับ ชื่นใจเลยนะฮะ
ค่ะขอบคุณ
ไหนขอใส่แบบเป็นขวดหน่อยครับ
ค่ะปกตินี่
อันนี้ ถ้าแบบเป็นขวดนี่คือมีส่งขายไหมครับ
อ๋อมีค่ะบางทีมีงานเลี้ยงมีจัดเบรกงานอะไรก็คือเขาสั่งค่ะสั่งก็คือใส่เป็นขวดนี่เลยค่ะ
ครับ ครับผม
ค่ะอย่างเด็กคนมหาลัยมีงานก็สั่งได้
ครับ
ค่ะ
ขวดเท่าไหร่ครับถ้าขายแบบเป็นขวด
ค่ะ ขวด25ค่ะ
25 บาท
ค่ะเมื่อก่อนก็20ค่ะพอดีช่วงนี้ก็บวกอีก5 บาท
ครับ
ค่ะ
ของแพงขึ้นเนาะเราก็ขอปรับขึ้นราคา
อ๋อขาวเจ้าย้าย เจ้ามันสอนที่นี่ละ
นี่ นี่ครับ คั้นสดๆเลยนะครับโอ้โหน่ากินมากนะ
ค่ะ
อันนี้ถ้าเราซื้อแบบเป็นขวดนี่เก็บได้นานไหมครับ
อ๋อคือถ้าจริงๆนี่ก็ไม่อยากให้เก็บนะคะเพราะว่าคือคั้นสดก็คือเราคั้นแล้วใส่เทใส่แก้วใส่ขวดเลยคือต้องกินนะคะมันถึงจะได้รสชาติแต่ถ้าอยากเก็บในตู้เย็นจริงก็คือ1
ครับ ครับผม
คืนแค่นั้นเองค่ะ
ครับเพราะว่าของเรามันไม่ได้
ค่ะเพราะมันจะเสียรสชาติ
ใส่สารกันบูดอะไรเนาะมันเป็นน้ำส้ม
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ผลไม้สดแท้
ค่ะ
คือซื้อไปต้องได้กิน
ก็ต้องกินนะคะแต่ถ้าว่าจะเอาไว้จริงๆก็ให้แค่คืนเดียวอะค่ะมันจะเสียรสชาตินะคะ
ครับ ครับผม
มันจะไม่สดเหมือนตอนที่เรากินอย่างเงี้ยค่ะ
นี่
กินอย่างนี้นี่คือมันสดกว่า
อัน นี้ขวดละ25 บาทนะครับทุกคน
ค่ะถ้าไม่ใส่น้ำเชื่อมนี่ขวด30 อะค่ะแต่อันนี้ต้องผสมน้ำเชื่อมหน่อยนึง
ไป ครับ ครับผม
ค่ะแต่ถ้าไม่เอาน้ำเชื่อมเลยนี่ก็ขวด30อะค่ะ
ครับ
ค่ะ โอ้ยล้นละ
ล้นล้น <laughs> นี่นะครับแบบนี้
ปกติก็ใส่ขวดไว้ค่ะแต่พอดีวันนี้คั้นไม่ทัน
ครับ โอ้โห
ก็คือต้องสั่งใส่ได้ใส่เป็นขวดได้
วันนี้ลงมาเยอะไหมครับส้มวันนี้
อ่า เอาลงเหรอคะ
ครับ
วันนี้เอามาลงมา10 ลังค่ะ
10 ลัง
ตะกร้าเนี่ยค่ะ
ตะกร้าด้านหลังใหญ่ๆเลยนะโอ้โห
ค่ะ ค่ะลังหนึ่งก็ประมาณ30 โล
ลังละ30 กิโลนะครับ
เอาน้องได้แล้วลูก50 บาท
อันนี้คือน่าจะเป็นลูกค้าประจำ
ค่ะ
<laughs> นี่ครับส้มนะครับ ปกตินะครับ ทางร้านเขาบอกว่าถ้าเป็นส้มนะฮะหน้าหนาว
อ๋อไปเจี๊ยบแก้บว่ะ
รสชาติน้ำส้มจะเปรี้ยวจะ น้ำจะเยอะกว่านี้นะครับ
ดาวปันใหญ่แหละ
แต่ว่าก็โอเคเมื่อกี้ผมกินนะชื่นใจอร่อยมากครับ
ค่ะจะมีสองแบบคือไม่ใส่น้ำเชื่อมกับใส่อะค่ะ
ครับผม
ถ้าไม่ใส่ก็คือสั่งได้ แต่ถ้าใส่ก็คือใส่ปกติก็คือหวานพอดีหวานน้อย
ครับ ครับผม
แล้วแต่ความชอบเนาะ
เอาปั่นหนึ่งแก้วแล้วก็ไม่ปั่นหนึ่งแก้วค่ะ
อ๋อนี่คือทางร้านจะมีแกร็บฟู้ดมารับที่ร้านด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อลูกค้าก็อยู่ในตัวเมืองพะเยา ก็โทรมาสั่งได้
ก็คือส่วนค่ะคือส่วนใหญ่คือหน้ามอค่ะเอาลูกของไผ่
ส่วนใหญ่เลยก็จะเป็นลูกค้า ที่อยู่หน้ามอเนาะ
ค่ะหน้ามอค่ะ
ครับ
อันนี้ทอน75เนาะน้องเนาะขอบคุณเจ้าของหนูขั้นเหรอลูก
คันหนึ่งคันหนึ่งแม่
อ๋อขั้นหนึ่งแหละ
ครับ
แต่แก้บเกียวไปแล้วแหละเจี๊ยบแหละ
เนี่ยน้องกำลังใส่คือเจ้า
อ๋อ
ขายเฉพาะน้ำส้มคั้นอย่างเดียวขายดีมาก ขายมากี่ปีแล้วครับที่นี่
อ่าประมาณ8 ปีแล้วค่ะ
ประมาณ8 ปีแล้วนะครับ
ค่ะ
มีส้มจากที่ไหนบ้างครับที่รับมาส่วนมาก
อันนี้ส้มจากเชียงใหม่ค่ะเป็นส้มสายน้ำผึ้งของฝางอะค่ะ
เชียงใหม่ครับ ครับของฝางของอำเภอฝาง
คั้นนะคะค่ะ
ครับ ถ้าเป็นน้ำส้มพะเยานี่เป็นไงบ้างครับมีไหม
ไม่ค่อยมีนะคะเพราะว่าส้มพะเยานี่มันจะออกแค่ฤดูหน้าส้มอะค่ะ
อ๋อฤดูหน้าส้มนะ
หลังจากนั้นนี่คือไม่มีตอนนี้จะไม่มีค่ะจะเป็นส้มฝางตลอด
ครับ ของอำเภอฝาง
หายากนะคะตอนนี้ยากราคาดีดขึ้นเยอะมากเลย
ครับ
ค่ะดีดเป็นเท่าตัวเลยค่ะ
ครับ ของอำเภอฝางเขาจะมีทั้งปีเลยใช่ไหมครับ
มีทั้งปีค่ะแต่ว่าช่วงนี้นี่คือ ยากมากๆไม่ค่อยมีอะค่ะหายากมากๆใช่ค่ะราคาก็ดีดขึ้นเยอะมากด้วยแพงด้วยค่ะส้มช่วงนี้แพงจริงๆ
ครับผม ครับ
เอาของใครลูก
ทางร้านเลยปรับ
25แม่ น้องอย่างลูก ขันนะ ได้ค่ะขันนะ ส้มมะนาวปั่นนะคะปั่น25นะลูกค่ะบวกเพิ่มอีก5 บาทค่ะ
อันนี้แบบปั่นนะครับ
เอาปั่นหวานพอดีหวานน้อย
ถ้าแบบปั่นก็ราคาเท่ากันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเท่ากันค่ะ20
25 กับ 40 บาทนะครับ
จ้าได้ไปค่ะ เดี๋ยวอันนี้ปันหวานน้อย
นี่นะแบบปั่นนะครับ ถ้าแบบปั่นนี้จะกินได้นานหน่อยนะ
ใช่
กินได้ทั้ง น้ำแข็งทั้ง น้ำส้มนะเย็นชื่นใจนะครับ
ใช่ค่ะ
น้ำส้มปั่นแก้วเล็กแก้วหนึ่งครับ
จ้าลูกแป๊บนึงค่ะ
ได้ค่ะ
ครับ โอ้โห
ปั่นหนึ่งแก้วค่ะ
<laughs> ขายดีมากนะลูกค้านะครับ ลูกค้าเต็มหน้าร้านเลยนะครับ
ค่ะแม่น้ำส้มคั้นแก้วนึง
นี่ครับ ขายดีทั้งสองแบบนะครับแบบปั่นแล้วก็แบบคั้นสดนะครับ
ได้แล้วนะเจ้า25บาท475นะเจ้า ค่ะ ปันหวานน้อย
ไอ้ปันหวานปกติได้ไหมลูก
เจ้าแล้วปันหวานน้อยที่ไปยัง
น้องเอามาให้ละน้องปันละ
อะไร อันนี้ปกติก็แล้วแหละ
จ้า
โอ้ไข่ปันปกติลูกได้แล้วค่ะ25 บาทลูกเจ้า
25 บาทนะฮะลูกค้าหยิบโหลดเองได้เลยนะครับ
อันนี้หวานน้อยแหละ
อันนี้หวาน
น้องหวานน้อย คันนะคะเดี๋ยวน้องปันหวานน้อยเราแป๊บนึงนะลูก อันนี้ขั้นหวานเอ่ยปันหวานน้อยของขาย
อันนี้อะไรคะไอ้ปั่นปกติค่ะอ๋อ
อันนี้ปกติลูกของหวานน้อยใช่ไหม
ปั่นปกติครับ
ค่ะเอาเลยค่ะ
อะไรครับ
25 บาทค่ะ
นี่เดี๋ยวหวานน้อย
นี่ครับส้มนะครับ
อันนี้ แก้วเดียวเหลือหวานน้อยแก้วเดียวนะ
30 ลัง
มีหวานน้อยอีกหนึ่งแก้วเหรอคะ
อันนี้หวานน้อยแก้วเจ้า
เรียบร้อยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ แม่เหลือหวานน้อยแหมแก้วหนึ่ง
หวานน้อยแก้วเดียว
เดี๋ยวมาดูสาวๆทางนี้โอ้ วันนี้หมดไปกี่ตะกร้าแล้วครับวันนี้
2 ขวด
สี่ตะกร้าแล้วค่ะ
ครับผม ปิดร้านประมาณกี่โมงครับเนี่ยหมด
3 ทุ่มค่ะ
ประมาณ 2-3 ทุ่มก็หมดแล้วเนาะ อยู่ที่ว่าเราทำไวทำช้าใช่ไหม ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆไม่ได้หยุด <laughs> นี่ครับ นี่ฮะเรียกได้ว่าคั้นกันไม่ทันแล้วนะครับตอนนี้ <laughs> ลูกค้า
ค่ะ ปกติจะมีเครื่องคั้นอีกเครื่องหนึ่งค่ะพอดีวันนี้เด็กไปลงตลาดนัดก็เลยเหลือเครื่องคั้นเครื่องเดียว
เยอะมาก ครับ อ๋อมีไปตลาดนัดด้วย
ค่ะวันนี้ตลาดไปตลาดนัดวันพุธนะคะ
นะครับ ครับ
แต่เป็นตลาดนัดใหม่ค่ะ
ท
แต่วันี่
ไหน
ศุกร์กับวันจันทร์นี่คือจะตรงหน้าออมสินเนี่ยค่ะ
นาวสิน
จันทร์กับศุกร์นะตลาดนัดนะ
ครับผม นี่นะครับลูกค้าเยอะมากนะครับก็เป็นร้านขวัญใจ นักศึกษานะน้องๆนักศึกษาของม.พะเยาเลยครับร้านนี้ ก็ชื่อร้านนะครับ
เอาลูกเอาไปหนึ่งแก้วก่อน
น้ำส้มคั้นสดนะฮะ One market นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับโอเคครับคลิปนี้ผมต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับวันนี้ครับผม
ค่ะค่ะขอบคุณนะคะ
ครับมีอะไรจะฝากร้านไหมครับ
เดี๋ยวยังไงก็ช่วยให้น้องช่วยโปรโมทให้ด้วยเนาะ
<laughs> ครับผม
ค่ะร้านน้ำส้มคั้นก็อยู่ตรงหน้ามหาลัยพะเยานะคะ
ครับ
ค่ะถ้าใครผ่านมาทางนี้หรือว่าอยากชิมก็ได้เลยนะคะ
ครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม นี่นะฮะลูกค้าเยอะมากครับผมโอ้โห ต้องบอกว่า
ขออนุญาตน้องๆนักศึกษานะคะ
นี่นะ ถ่ายด้านหลังได้ถ่ายด้านหลังได้ <laughs> นี่ครับดูนะครับน้องๆนักศึกษาเพียบเลยครับขายดีมากครับทุกคนผมเดินผ่านมาตกใจนะว่าเขาทำอะไรกันนะครับเขารุมอะไรกันที่ไหนได้คือน้ำส้มคั้นสดแท้นะครับน้ำส้มดีส่งมาจากเชียงใหม่เลยนะครับก็มีขายทั้งปีนะครับขายน้ำส้มอย่างเดียวขายดีมาก ผมได้ชิมไปแล้วก็ถือว่ารสชาติอร่อยเยี่ยมเลยครับก็ คลิปนี้ผมก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามแล้วก็รับชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ